เรื่องแรกที่เราจะมาย้อนความทรงจำก็คือน่าจะเป็นเรื่องของแพท
อา
นะฮะที่อยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างแพทในช่วงที่ทำงานกับอามาโอ้โหเกือบครบทศวรรษแล้วเนี่ยสิบปี
โอ้
เออ
ดีใจค่ะ ต้องบอกก่อนว่าขอบคุณคุณอานะคะที่ให้ให้โอกาสนะคะ
เยี่ยมดี
ในการที่จะถือว่าเป็นเป็นป้ายเปิดทางให้กับหลาย ๆ รายการด้วยด้วยซ้ำที่มาเห็นความสามารถว่า อ๋อยายนี่เขาไม่ได้เล่นละครหรือตลกไปวัน ๆ ได้เขาสามารถสัมภาษณ์ใครเป็นได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นรายการที่เขาเรียกรายการทอล์กรายการแรกของแพทเลย
อืม
ถือว่าคุณอาให้โอกาสแพทมากๆ
ทำไมถึงเลือกแพทเพราะว่าก็ก็ก็เห็นแพทมาอยู่ก็ก็ติดตามอยู่อยู่ตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยเชิญแพทมาเป็นเอ่อ commentator ในดันดาราบ้างดีกว่าแล้วแพทมานั่งแล้วโอ้โหแพทแบบ
ใช่
shine มากฉายแววมากเลยอ่าเรียกว่าสวยเอ่อแต่ไม่ห่วงสวย
อืม
เอ่อแล้วก็ตลกบ้าๆบอๆได้
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ชอบมากแล้วเราก็ค่อยๆคิดสร้างขึ้นมาแล้วเราก็สร้างเป็นช่วงช่วงหนึ่งของรายการตีสิบช่วงแพทซ่า ยกช่วงนั้นให้แพทไปเลยกับซาร่า
ใช
เออแล้วก็สนุกมากซึ่งตอนนั้นเราบอกว่าเราตัดสินใจไม่ผิดบอกว่าแพทต้องมาแล้วก็มาช่วงมีเหลืองอ่าขึ้นจอนะอีกอย่างหนึ่งที่อาชอบอันนี้ชมกันต่อหน้าเลยคือเป็นคนฉลาดอะ
่ ใช่ค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณเร็วอีกส่วนหนึ่งก็คือภาษาดี ก็คือมีภาษามีศัพท์อยู่ในสมองเยอะแล้วก็ใช้และขุดออกมาใช้ได้ดี
จะลอยแล้วอ่ะคุณอา
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นต้องมานั่งข้างกันแล้วก็สัมภาษณ์แล้วแหละการสัมภาษณ์ของเราหลายๆครั้งมีสคริปต์นะฮะแต่หลายๆครั้งต้องแสดงความรู้สึก ต้องแสดงความรู้ออกมาบ้างในบางเรื่องซึ่งแพทก็มีอยู่ มากมาย
โอ
นั่นก็คือทำให้แพทมานั่งอยู่ตรงนี้
้ย
จนกระทั่งคลอดลูกน้องเรส
จนเอาลูกมาเลี้ยงในรายการ
เลี้ยงในรายการแล้วก็เลยรู้สึกว่าแพทเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนั่งเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นแขกรับเชิญไปด้วยวันหนึ่ง เป็นเพราะว่าให้แพทเนี่ยมาเล่าเรื่องความประทับใจของของครอบครัวของตัวเองซึ่งสร้างความประทับใจให้กับอาด้วยนั่นก็คือเรื่องราวในครอบครัวของแพท ซึ่งก็มาเปิดเผยในรายการของเราเหมือนว่าจะเป็นรายการแรกที่ฟังอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนั่นก็คือสิ่งที่อาประทับใจแพทประทับใจเทปไหนบ้าง
ซึ่งหนึ่งในเทปที่แพทชอบมากนะคะ ก็คือลุงยุ้ย
อืม
คือลุงยุ้ยเนี่ยแกเป็นชาวประมงที่แกบอกว่าเนี่ยคุณลุงน่าคุณลุงน่ารักมาก แกบอกว่าแกเจอเหมือนแบบในทุกๆวันแกเป็นชาวประมงทีเนี้ยแกก็เจอศพในทะเลตลอดใช่ไหมคะ
อืม
แล้วแกก็เริ่มที่จะแบบว่าเก็บศพกลายเป็นนักล่าวิญญาณแห่งท้องทะเลที่คนแถวนั้นน่ะยกฉายาเนี้ยให้กับลุงยุ้ยและเทปนั้นน่ะน่ารักสนุกจำได้ว่าพอลุงยุ้ยพูดเรื่องนึงอ่ะ
อืม อืม
แพทไม่แพทไม่กินปูม้าอีกเลยอ่ะ
<laughs> เรื่องอะไร
เขาบอกว่าพวกปูพวกอะไรเงี้ยมันกินซากศพ
เออเออเออ
อีกเทปหนึ่งก็คือจะสดสดร้อนๆใช่ไหมคะคุณอา
อืม
เรื่องราวคุณอาต้องเล่าว่าอยู่ดีๆทำไมยายแพทถึงต้องมานั่ง อยู่ในรายการคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ติดโควิดครับ ติดโควิดแล้วก็คิดไม่คิดว่าจะติดไงเพราะว่าคือ ผ่านมาทุกซีซั่นอะปรากฏว่ามาทำรายการไม่ได้ยังนอนพะงาบพะงาบอยู่ที่บ้านแพทก็เลยนั่นแหละต้องมาทำแทนอยู่สองเทป
ใช่ค่ะ ซึ่งเทปนั้นก็เป็นเทปที่ตื่นเต้นแพทจำได้ว่า สัมภาษณ์คุณอาประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็อีกเทปหนึ่งคือพี่ไอจริงๆคุณเป็นคุณอาในการยิงคำถาม
อืม
ยากๆกลายเป็นยายแพทนาง
คนเดียว
ยิ้มหวานเลยค่ะคนเดียว
<laughs> อ่าฮะ
อันนี้เป็นการท้าทายมากก็เลยเป็นเป็นอะไรที่ประทับใจเหมือนกันสำหรับเทปนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ซึ่งก็ผ่านพ้นไปอย่างสนุกสนานทำงานได้ดีมากเราไปดูฮะสองเทปนี้ฮะที่น่าประทับใจสำหรับแพท แพท แต่งงานกับเบนซ์
ค่ะ
เกิดลูกออกมาชื่อเรซิ่ง
ใช่ค่ะ
เรซิ่งเรียก พ่อของแพทคุณเชษฐาว่าคุณตา
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ <laughs> แพท เรียกคุณเชษฐาซึ่งเป็นคุณพ่อจริงๆว่าพี่รู้สึกยังไงที่คุณย่าบอกว่าเออทั้งนั้นยกให้ฉันเลย
ก็มีข้อแม้อยู่กับคุณแม่อยู่ คือว่าเรายังก็ยังเห็นอยู่ยังดูแลอยู่ แล้วก็เดี๋ยวพอเด็กพอรู้เรื่องก็จะบอกความจริง
อ๋อ
ครับผม จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้บอก
แม่บอกว่าคนนี้พิเศษที่สุด คือถ้าเรามีปัญหาอะไรในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ปรึกษาคนนี้และให้เชื่อใจคนนี้มากกว่าพี่น้องคนอื่น นั่นคือความพิเศษจนพอเรามารู้ความจริงเราถึงได้อ๋อก็เพราะเขาคือพ่อเราแพทอยากจะบอกแม่นะคะว่า เอ่อ
พูดเลย
อืม คือ เอ่อคือคือแพทไม่ไม่รู้ว่าแพทจะ คือแพทตอนแพทไม่รู้แพทต้องแพทไม่รู้ว่าแพทอยากเจอหรือไม่อยากเจออะแต่ตอนนี้คือ มันยังไม่มี ความรู้สึกว่าแบบ อยากเจอเขาแพทไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยากขอบคุณแม่นะ เอ่อ ขอบคุณนะคะที่ที่
ที่ทำให้เกิด
ที่ เลือกให้แพทได้ได้มีได้มีโอกาสลืมตาขึ้นมาดูโลก
อ่า ดีละ แล้วมันมีช่วงช่วงไหนที่ที่แบบเป็นเคสที่แบบรู้สึกว่า เราประทับใจบ้างไหม
ก็มีเรือเมชนเรือ เรือเรือเนี่ยเรือเล็กที่จมแต่มันไกลนะลุงลุงดำไม่ได้น้ำมันลึกนะ
อืม
จะแขเรือเขาก็เช่าเรือไปเอาปั๊มลมมาให้ลุงดำไปคนเดียวดำสองวันถึงจะเจอนะ ว่ายน้ำเข้าไปเพดานปูนมันที่ฟ้างมันมืดขึ้นอื่นนี่มันก็ดันก็ไอ้ปูนน่ะลุงว่ายเข้าไปไง
อ๋อศพเขาก็เลยดันกับ
ดันกระปูนมามัน
กับปูน
ติดอยู่กับ
อืดอะมันดันกระปูนเอาออกไม่ได้
ไกล
ไกลครับก็ทำยังไงอะถึงที่แล้วดึงเอาเชือกมัดเข้าเลยดึงดึงดึงยังไงก็ไม่ออก
ได้ยังไงอะไม้ก็ไม่มีอะลุง
เออทำไงดี
นิ้วนี่ไงล่ะ
อ๋อ
นิ้วนี่ไงล่ะคือว่าคนเวลาเวลาท้องเนี่ยเวลามันมันมันพองมากๆเนี่ยมันจะใสไหมฮะคือว่ามันใกล้ท้องจะแตกแล้วอะ
อ๋
อืม
เออ
อ
อืม
มันจะแตกไม่แตกแหละเรานิ้วเราแข็งๆเนี่ยเราทาที่ว่าที่ว่ามันเป็นที่ว่ามันมันออกใสๆเนี่ยมันจะบางแล้วก็ใช้อยู่ข้างสะดือข้างท้องเงี้ยใช้ใช้ใช้ดันดันทะลุระเบิดขึ้นเลย
สงสัยว่ากลางทะเลไม่โดนไอ้หลามงาบไปกินไปบ้างเหรอ
ปลาตอดอย่างเงี้ยลุง
มัน ปลาตอด
ปูม้าโอ้ชอบเลยปูม้านี่เรากินเนี่ยชอบกินโซบ
ปูอะ
ปูม้าเนี่ยตัวกินโซบอ่ะแล้วก็ปลาอะไรเหมือนกระพงอ่ะเหมือนกระพงไอ้กระพงกระพงน้ำเค็มมันก็เรียกไอ้ขีดเตาอ่ะ
ปูม้าชอบกินศพเหรอ
พอเห็นคนโตปั๊บมันวิ่งใส่เลยอ่ะ ปูม้านี่เรากินเนี่ยกินปูม้านี่นะปูม้ากินโซบนะชอบที่ว่าเนี่ยชอบ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ